สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ก็เป็นวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 3 วันพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชาวบ้านสะเหลานาก๊อก ก็เข้าวัดทำบุญให้ทานรักษาศีล เนื่องในวันพระกันนะมากน้อยเพียงไรและก็มีศรัทธาเพียงไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็จะนำพาญาติโยม ได้ร่วมชมบรรยากาศอนุโมทนาบุญกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในวันนี้โดยความตั้งใจและก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันและก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
YouTube วัดสลานาก๊อกด้วยนะทุกท่านทุกคนกับบรรยากาศนะญาติโยมิ
คัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะ พุทธศาสนิกชนชาว <coughs> สลานาก๊อก ในก็วัดทำบุญเนื่องในวันพระ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
วันธรรมสวนะวันแห่งบุญแห่งกุศลเอง
ิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แห่งจิตแห่งใจแห่งทานแห่งศีลแห่งสมาธิภาวนา ศรัทธาญาติโยมในวันนี้มีทุกท่าน
ทุติ
คัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ก็ญาติโยมนะ นำกันไหว้พระสมาทานศีลเพื่อที่จะได้
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ถวายทานและก็ฟังเทศน์ฟังธรรม
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ด้วยความ
ติสรณคมนังนิธิตัง มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
อาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณ
ศรัทีธาญาติโยมนะก็
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาร่วมกันทำบุญถวายทานกันในวัน
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาเปลือกยังไม่ขายระวังราคาทุเรียน
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิ Yāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā
Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. จัดงานถวายเป็นสาม Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ตามที่มาการรับตำแหน่งผู้ใหญ่คนใหม่มาจากวันที่ 23 มกราคมที่มารับแต่งตั้งนะว่า ก็ในส่วนของทางวัดก็ว่ากำลังครบเซลล์บาทก็วาง ถ้ามันติดภารกิจอื่นใด บาทก็พยายามจูมาคุกคีดูแลปัญหาไปใน
Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.